สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าการปรนนิบัติแท้นะครับ การปรนนิบัติแท้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการที่พระเยซูรักษาแม่ยายของเปโตรในตอนนั้นให้เราได้เห็นท่าทีของการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นอย่างไรด้วยนะครับ ในมาระโกบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดเมื่อพระเยซูรักษาแม่ยายเปโตรที่ป่วยหนักนั้น เมื่อเธอหายป่วยนะครับ พระคัมภีร์ว่านางก็ลุกขึ้นปรนนิบัติพระเยซูคริสต์และเหล่าสาวกนะครับ ถ้าพูดถึงการรับใช้พระเจ้าหลายคนจะนึกถึงว่าเป็นบุคคลที่อยู่แถวหน้าที่คอยให้คำปรึกษาด้วยพระวจนะของพระเจ้าหรือการเทศนาสั่งสอนนะครับ แต่เหตุการณ์นี้ทำให้เราได้เห็นท่าทีการรับใช้อย่างหนึ่งของ ผู้ที่รับใช้พระเจ้าก็คือแม่ยายของเปโตรก็คือการปรนนิบัตินะ คำว่าการรับใช้พระเจ้าเนี่ยแปลความหมายรวมๆคล้ายๆกันก็คือเช่นการคอยปรนนิบัติการรับใช้การช่วยเหลือผู้อื่นการดูแลเอาใจใส่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แม่ยายเปโตรตอบสนองพระคุณความรักของพระเจ้าที่ตัวเองก็ ก็แย่มากแล้วในความป่วยเนี่ยอาจจะเสียชีวิตด้วยซ้ำไปแต่พระเยซูทำการอัศจรรย์ทำให้เธอได้หายจากการป่วยไข้ป่วยไข้นั้นนะฮะ การรักษาพระเยซูทำให้เธอได้ลุกขึ้นมาในการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าและก็เหล่าสาวกทั้งที่ที่เธอก็เขาเรียกว่าเธอไม่ได้มีของประทานอะไรใหญ่โตแต่เธอเริ่มต้นจากสิ่งที่เธอมีก็คือเธอสามารถในการปฏิบัติในการดูแลอาหารการกินได้เธอก็ปฏิบัติพระเยซูคริสต์กับเหล่าสาวกเริ่มต้นจากจุดนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็นการสิ่งที่สอนให้กับเราด้วยเช่นเดียวกันว่าเราไม่ควรที่จะดูถูกสิ่งเล็กน้อยนะครับเราควรทำทุกสิ่งที่เป็นโอกาสที่พระเจ้าให้เราในการปฏิบัติพระเจ้าอย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นงานที่ดูเหมือนเล็กน้อยที่คริสตจักรให้เราทำหรือว่าเป็นงานใหญ่ท้าทายเราให้เราได้ทำก็แล้วแต่นะครับ ท่าทีที่ไม่เลือกการรับใช้ในว่างานเล็กงานใหญ่หรืองานน้อยนะมาจากท่าทีแรงจูงใจภายในที่อยากถวายเกียรติพระเจ้า พระเยซูได้ตรัสในท่าทีแบบนี้ในสอง ใน มัทธิวบทที่สิบข้อสี่สิบสองบอกว่าถ้าผู้ใดเอาน้ำเย็นสักถ้วยหนึ่งยื่นให้กับ คนเล็กน้อยคนหนึ่งเพราะเห็นแก่นามของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนนั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้นั่นคือท่าทีครับก็คือว่างานดูเหมือนว่าไม่ใช่บอกว่าทำแต่งานใหญ่ๆแต่ว่าดูเหมือนงานเล็กน้อยเราก็ยินดีด้วยท่าทีที่ถูกต้องบำเหน็จก็จะไม่ขาดไปจากเราความหมายเป็นแบบนั้น ผู้เชื่อมากมายก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำงานอะไรยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้ารอคอยที่จะมีส่วนนะครับอาจจะมันมาจากใจจริงก็ได้หรือบางคนเนี่ยออกมาจากท่าทีที่ผิดเช่นต้องการการยอมรับบ้างต้องการมีชื่อเสียงในงานนั้นบ้าง และบางครั้งถ้าเรามองแต่งานใหญ่ๆเราก็จะละเลยดูเหมือนงานน้อยๆที่ที่พระเจ้าทรงเปิด ให้เปิดทางให้กับเราได้เห็นหลายอย่างแต่เราก็อาจจะละเลยก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยผู้ที่เขาเรียกว่า เป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่เช่นฟิลิปเนี่ยก็มาจากเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากอะไรมาจากการที่เริ่มต้นจากงานน้อยๆการเสิร์ฟอาหารก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเรามาจากการที่เราจะทำงานใหญ่ๆก่อนเนี่ยแสดงว่าเราลืมไปว่าอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยผู้รับใช้พระเจ้าที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้านี่มักจะถูกพิสูจน์มาจากเขาเรียกว่ามามาจากความสัตย์ซื่อจากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ลูกาบทที่สิบหกข้อสิบบอกว่าคนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยก็จะสัตย์ซื่อของใหญ่ด้วยนั่นหมายถึงว่าถ้าเราทำจากสิ่งที่เล็กน้อยเราก็จะสามารถบริหารการจัดการงานใหญ่ได้และวรรคนั้นก็ต่อไปบอกว่าถ้าเราอาสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยเราก็อาจจะอาสัตย์ในสิ่งที่ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราต้องตอบตัวเองในการปรารถนารับใช้พระเจ้า ถ้าเราเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเราที่มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยหรือสิ่งที่ใหญ่โตขอให้เราเข้าไปมีส่วนด้วยความชื่นชมยินดีเป็นโอกาสของเราที่จะถวายเกียรติพระเจ้าเพราะการงานทุกอย่างที่ที่เราทำด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องนั้นเราจะได้รับรางวัลนะครับเพราะหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบสามบอกว่าการงานที่เราทำทุกอย่างจะพิสูจน์ด้วยไฟคือแรงจูงใจนั่นเองในการที่เรากระทำและเราจะได้รับบำเหน็จผ่านสิ่งที่เราทำครับหนุนน้ำใจพี่น้องการปฏิบัติที่แท้ก็คือมาจากแรงจูงใจไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานเล็กหรืองานน้อยแต่ถ้าเราสัตย์ซื่อในงานเล็กน้อยก่อนก็เป็นการพิสูจน์ว่าเราก็จะทำงานสิ่งที่ยิ่งใหญ่โตเพื่อพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวนะครับขอหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ